สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวหล่าพาม่วนนะคะมื้อนี้ก็มาพามาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะยังจ้า ยังไม่ถึงคิวหนู ถอยก่อนค่ะ จะพามาเบิ่งเจ้าผลงานเจ้า แจ็คพอตร้อยล้าน ผลงานแจ็คพอตร้อยล้านนะคะนี่ค่ะ เจ้าแจ็คกี้ค่ะ ย่างเข้าเก้าเดือนนะคะ นี่ค่ะ เบิงเบิงพามาเบิงเด้อค่ะ เบิงดากเบิงดาก โอ้ ขออภัยค่ะ <laughs> เบิงโค่นหาง โค่นหางเพิ่นโค่นหาง เบิงตูดสิโชว์หน่อยสิ มันเขี้ยวนี่ค่ะ ไข่ ดำทรีทเมนต์ดำเบิงเด้อความย่นของเพิ่นค่ะ ยังไปได้อีกเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็จะหยอกจะวนกันจังซี่แหละ สองตัวนี้ก็จะมาอยู่น้ำกัน จ้าแจ็คกี้จ้าแจ็คกี้เอ้ย แต่หน่อยก็บ่แดงแห้งอยู่ไรเด้อค่ะ พูนแม่เพิ่น แห้งใหญ่แห้งแดง อนาคตพ่อพันธุ์ อนาคตพ่อพันธุ์ แล้วก็เอาไปคุ้มฝูงนะคะ ถ้าได้ราคาดีก็เปิดที่กันเด้อจ้ะ เปิดจะเปิด ยุคนี้มีหยังก็ขาย ขายสุยางเด้อจ้ะ ยกเว้น <laughs> มาจ้ะมาจ้ะสนใจมาเบิงมามาชมเบิงเด้อจ้ะมาเบิงตัวจริงได้ค่ะ กี้เชื่องค่ะนี่ว่าได้เอิ่นกันมา แจ็คกี้แจ็คกี้ ลูกแจ็คพอตร้อยล้าน เนื้อหนังโครงสร้างดีคักเด้อค่ะ ถ้าแม่เพิ่นก็โครงใหญ่นำค่ะ เบิ่งความย่น หนังเพิ่น อืมมันขั้นแขวให้แดฮะ อะหยังอืมอืม จะเป็นยีราฟบ่หรือจะเป็นวัว อืมว่าแต่เกาให้ เชื่องเชื่องค่ะ อืม สี สีผิวแดง แดงคักเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อนาคตพ่อพันธุ์ ไปคุ้มฝูงก็ได้ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะค่ะโครงสร้างก็ดี นี่ค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะคะ ของ เจ้าแจ็คพอตร้อยล้านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่มารับชมนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ